วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับคนละครึ่งพลัส ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก อาจพลาดโอกาสไปตลอดกาลหากคุณยังไม่ได้เปิดใช้งาน G Wallet บนแอปเป๋าตังและใช้จ่ายสิทธิ์ก่อนเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 กระทรวงการคลังจะตัดสิทธิ์และดึงเงินคืนทันทีแต่ทำไมถึงมีคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ คำตอบอาจน่าแปลกใจกว่าคุณคิดและนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักพลาดไป ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 10 พฤศจิกายน 68 เวลา 23 นาฬิกาแสดงให้เห็นว่ามีร้านค้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้วกว่า 893,196 รายยอดการใช้จ่ายทั้งหมดของโครงการเกิน 29,683.8 ล้านบาท โดยรัฐบาลร่วมจ่าย 14,648.5 ล้านบาท และประชาชนจ่ายอีก 15,035.3 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ยังมีจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน G Wallet บนแอปเป๋าตังมากกว่าแสนคน ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าประหลาดใจ แต่ทำไมถึงมีคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ อาจเป็นเพราะข้อมูลที่ซับซ้อน หรือกระบวนการที่ไม่คุ้นเคยสิ่งที่สำคัญคือหากคุณยังไม่ได้ใช้สิทธิ์คุณควรรีบดำเนินการทันทีเพราะหากพลาดเวลาคุณอาจสูญเสียสิทธิ์นี้ไปตลอดกาล คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าเหตุใด จึงทำให้มีคนจำนวนมากที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัส คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ากระบวนการใช้สิทธิ์ควรจะง่ายขึ้น มาร่วมพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง อ่านเพิ่มเติม คนละครึ่งพลัสใช้สิทธิ์กับร้าน 7-11 7-Eleven ได้ไหม https://www.sanook.com/money/944587/ วิธีเติมเงินคนละครึ่งพลัสเข้า G Wallet บนแอปเป๋าตัง https://www.sanook.com/money/944332/ คนละครึ่งพลัสเฟส 2 คลังชงเข้าคณะรัฐมนตรีเดือนธันวาคม 68 https://www.sanook.com/money/944923/ ลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสรอบเก็บตกยังจะมีอยู่ไหมล่าสุดคลังตอบแล้ว https://www.sanook.com/money/944924/